สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ FC แฟนหวยนะฮะสำหรับในที่ในช่องหวย GLO นะฮะทุกท่านกันเลยนะครับ ก็กลับมาพบกันนะฮะสำหรับในที่ในคลิปนี้กันแล้วนะฝากกดติดตามนะฮะกดกระดิ่งช่องทางนี้ไปด้วยนะครับแล้วถ้าใครคุ้นเคยเสียงผมนะครับถ้ายังจำกันได้นะฮะเนาะอ่ะฝากกดติดตามกดกระดิ่งนะช่องทางนี้ไว้ด้วยนะเป็นอีกหนึ่งช่องทางไว้ติดต่อนะครับเนาะกดกระดิ่งนะจะได้ไม่พลาดหรือใครอยากได้ในสูตรไหนก็คอมเมนต์เข้ามานะครับข้างล่างใต้คลิปกันได้นะครับเนาะอ่ะนั่นแหละนะครับก็จะมาส่องในปกสลากนะครับในงวดล่าสุดนะก็เป็นปกนะครับปกสิ้นปีนะครับก็เป็นประจำเนาะแต่ในปีนี้นะครับเลื่อนมาจากในวันที่30นะมาออกในวันที่2นะครับเนาะอ่ะมาดูกันแล้วกันนะครับ ก็ในงวดที่แล้วนี่ก็เห็นเป็น3ตัวเนาะนะครับส่วนในงวดล่าสุดก็เห็นเหมือนกันนะครับแต่ไม่รู้ว่าที่เห็นเนี่ยจะมาออกไหมนะครับถ้าเท่าที่ดูเนี่ยส่องไปเนี่ยเห็นในตรงจุดนี้นะครับ แต่ต้องหมุนนะ หมุนนะครับ ก็จะได้เลขนะครับในชุดนี้เลย นี่ ให้ดูก่อนนะฮะนี่ เห็นเป็นเลขไหนบ้างนะครับในตรงจุดนี้ ถ้าถามผมนะให้เห็นเป็นเลขไหนนะครับ ข้างหน้านี่5นี่นะครับ5 5ไหมนะครับหรือใครมองเห็นเป็นเลขอื่นอะไรยังไงก็คอมเมนต์มาแบ่งปันกันได้นะครับ ข้างๆกันเลยนะฮะชัดเจนเลยตรงนี้ก็คือ1 1ไหมหรือใครเห็นนะครับเป็นเลข7นะ2ตัวในตรงจุดนี้ก็จะเป็นที่ใน5 7 5 7 5 1นะ แต่ผมก็ไปในทาง51มากกว่านะครับเนาะก็ขอให้โชคดีนะครับกับในตรงจุดนี้แล้วกันนะครับชอบก็ซื้อไว้ติดไว้แล้วกันนะสำหรับในจุดแรกนะครับ ถัดไปนะครับก็จะเป็นในจุดที่2นะครับ จุดตรงนี้นะครับ นี่จุดตรงนี้ก็ชัดเหมือนกันนะครับ นี่ตรงมุมตรงนี้เลย นี่นะครับ ถ้าถามผมนะฮะเห็นเป็นเลขไหนตรงจุดนี้นะครับตรงนี้เลยนี่ชัดเจนเลยนะครับ9 9ไหมนะครับหรืออาจจะเป็น6ก็ได้นะมันอาจจะพลิกกลับหัวก็ได้นะครับ ซึ่งก็ใกล้ๆกันเลยก็เป็นเลข8 นั่นแหละนะครับ2ตัวตรงจุดนี้นะครับได้ในที่ใน98หรือ68นะครับเลขพศใหม่พอดีเลยนะครับ และนี่ก็จะเป็นในจุดที่2นะครับสำหรับในการส่องในปกสลากนะครับในล่าสุดนะฮะ ขอให้โชคดีแล้วกันนะครับ ต่อไปนะครับในจุดถัดไปก็จะเป็นในจุด ข้างล่างตรงนี้เลยนะครับ นี่ ตรงมุมตรงนี้เลยนะฮะ ชัดมากๆเลยนะแต่ไม่รู้ว่าชัดเนี่ยมันจะมาออกไหมนะครับเนาะในตรงนี้เลยเป็นเลข6นะครับ6ก็ได้นะหรืออาจจะมองเป็น9ก็ได้เนาะมันอาจจะพลิกกลับหัวก็ได้นะครับ แล้วก็ในตรงข้างบนตรงนี้ เป็นเลข3นะยิงเลข3นี่ก็ชัดอยู่เหมือนกันนะครับ เนาะ ส่วนตรงนี้ นี่ตรงนี้อาจจะเป็นตัวเลขก็ได้นะครับ2ไหมหรือ5 3ตัวในตรงจุดนี้นะครับก็จะเป็นในที่ใน6 2 3นะครับอาจจะเป็น6 2 3หรือ6 5 3หรืออาจจะเป็น9 2 3หรือ9 5 3ไม่แน่นะครับเนาะ ช่วงต้นปีเนี่ยนะครับปกสลากเนี่ยก็มักจะเป็น6นะไม่6ก็9นี่แหละงวดแรกของปีนะครับปีนี้ก็ สถิติเนี่ยตามที่สถิติย้อนหลังไปนะครับเนาะ ปกสลากต้นปีเนี่ยไม่6ก็9แล้วแหละ นะครับใครชอบเลขนี้ก็ซื้อไว้ติดไว้แล้วกันนะครับเนาะขอให้โชคดีนะครับ นั่นแหละนะครับ ถัดไปนะครับในตรงจุดนี้ก็น่าสนใจอยู่เหมือนกันนะครับตรงจุดนี้ก็ชัดอยู่เหมือนกันนะ นี่นะครับ นี่ เนาะ เอาแบบไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะ6 6เนาะ นะ6 6หรือเปล่าในงวดนี้นะ ผมว่าน่าจะเป็นเลขดังหรือเปล่านะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็ชัดอยู่เหมือนกันนะ8เนี่ยเนาะ ก็ตรงจุดนี้นะครับเห็นเป็น6 6 8หรืออาจจะเป็น6 9 8หรืออาจจะไม่ใช่6 6อาจจะเป็น9 9ก็ได้นะครับ9 9 8ก็ได้เนาะ3ตัว นะตรงในจุดนี้นะครับก็สวยอยู่เหมือนกันนะ6 8นี่6 8 9นี่นะเป็นเลขพศใหม่พอดีนะครับหรืออาจจะเป็น8 6 6ก็ได้เนาะถ้าจะมา3ตัวนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็8ก็มายาวๆเลยเนาะ8 8มาในบนนะครับ นะนั่นแหละนะครับเนาะสำหรับในส่องปกสลากล่าสุดนะฮะหรือใครเห็นเป็นเลขไหนนะครับก็คอมเมนต์เข้ามานะครับเนาะอ่ะกล่องหรือนับตามกล่องนะครับเนาะ มีอยู่1 2 3 4 5 6 7 8เนาะมี8กล่องอ่ะเด่น8หรือเปล่าในงวดนี้นะครับ เนาะ หรืออาจจะออกง่ายๆนะครับเนาะเลขออกวันที่2มกราคมปี68นะครับนี่สลับกันอยู่ในตรงนี้นี่ นะครับอาจจะเป็น2 1 6 2 1 8นะครับหรือ168นะครับเนาะคนจะถูกหรือ286นะก็น่าสนใจอยู่เหมือนกันนะครับ ก็คนจะถูกนะฮะซื้อตัวไหนก็ถูกเนาะไม่จำเป็นต้องไปซื้อเยอะนะครับจับไปหลายตัวนะครับ และนี่ก็จะเป็นนะครับในการส่องในปกสลากล่าสุดนะครับเนาะสำหรับในงวดของวันที่2นะครับเนาะอ่ะยังไงก็นะครับอย่าลืมกดไลค์นะกดติดตามกดกระดิ่งช่องทางนี้ไปด้วยนะถ้าใครคุ้นเคยผมได้ยินเสียงผมนะครับยังจำได้นะก็ฝากติดตามไปด้วยนะครับก็ลืมอีกจุดหนึ่งนะ นะครับนี่ตรงนี้นี่ นะ เนี่ยฝั่งเนี้ย หรือว่ามันจะเป็นตรงนี้นะเนี่ยสีเขียวสีฟ้าถ้าสีเขียวถ้านับตรงพยัญชนะนี่1 2 3 4 5อ่ะได้5ถ้านับตรงสีฟ้า1 2 3 4 5 6อ่ะ6เนี่ย เนาะหรือจะเป็น5 6หรือ5 9 59หรือ56เนี่ยในตรงจุดนี้นะครับนะ เผื่อบางทีทางกองสลากอาจจะใบ้ปริศนามาตรงนี้ก็ได้นะครับเพราะว่าแต่ละปีเนี่ยในสีตรงเนี้ย มันก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับในคำเนี่ยเนาะแล้วแต่บางปีนะครับ ใครชอบก็ซื้อติดไว้แล้วกันนะครับอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับก็ใครอยากได้ในส่วนไหนคอมเมนต์เข้ามาข้างล่างใต้คลิปกันได้นะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะสำหรับในคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ